ในคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่ง เป็นการสืบจากขนนะครับ ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์ตอน2นะครับ ก็จะเห็นอะไรมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น นะครับ แล้วก็จะมีปฏิบัติการพิเศษ เร็วๆนี้เนี่ยนะครับ ในการพิสูจน์ตัวตน ของผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะนับวันนับวันนะครับ จะเริ่มมีพฤติกรรมในการ เข้าข่ายนะครับ ในการหลอกลวงมากขึ้น นะครับซึ่ง ปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นการลงพื้นที่ร่วมกัน ของชมรมฆาตกรรมร่วมกับ นะครับ ทีมงานของตำรวจ นะครับแล้วก็ ชุดปฏิบัติการของส่วนกลาง นะครับ ก็จะลงพื้นที่มาบูรณาการร่วมกัน แต่นั้น ขอให้อดใจรอ แล้วก็ เข้ามาดูนะครับในเพจ ผมขอร้องอยู่อย่างหนึ่งคือ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าดูถูกตำรวจ อย่าดูถูกชมรมวิชากรรม แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยเหตุและผล นะครับถ้าหากใครเข้ามาแล้ว นะครับ มาดูถูกเหยียดหยามหรือ นะครับใช้คำพูดไม่สุภาพเนี่ยไม่เหมาะสม นะครับ เราก็จะทำการบล็อก ท่านออกจากเพจชมรมทันทีเพราะเราถือว่า วันนี้สิ่งที่เราต้องการ เขียนบทความเนี่ย นะครับเป็นซีรีส์เนี่ย เพื่อต้องการเตือนสติพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ให้เชื่อมั่น ในการทำงานของตำรวจยุค พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้วก็ เขาไม่ได้มีการบูรณาการ นะครับนักสืบ ระดับประเทศ ของเมืองไทย มาทำคดีน้องชมพู่ ดังนั้น รับรองว่าเขาไม่ยอมให้เสียหน้าอย่างแน่นอน นะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ต้องใช้ในการตรวจ เส้นขนต่างๆนะครับ หรือเทคโนโลยีในการ ตรวจสอบการใช้ นะครับข้อมูลโทรศัพท์ก็ดี นะครับหรือ การสอบสวนสอบเชิงลึก การฝังตัวอยู่ในพื้นที่ ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานถึง นะครับ เกือบ เดือนนี้เป็นเดือนที่8นะครับ เดือนหน้าก็เข้าเดือนที่9ซึ่งเป็นเป้าหมาย ที่จะมีการปฏิบัติการกันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ขอให้ คิด นะครับวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตอง นะ มีคนได้ผลประโยชน์ ในเรื่องนี้อย่างมากมายมาแล้ว นะทั้งสื่อบางช่อง ทั้งในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการตั้งทีมยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่ง ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ไม่มีใคร ที่พยายามที่จะเสาะแสวงหา นะครับว่าชมพู่เนี่ยเด็กอายุ3 ขวบ น้ำหนักไม่เกิน9 กิโลกรัม นะ เสียชีวิตอย่างไร แต่กลับกลายไปว่า ในขณะนี้เนี่ยนะ มีซุปเปอร์สตาร์เกิดขึ้น นะ แล้วก็เด็กเนี่ย ไม่มีใครสนใจลืม แต่ชมรมกรรมนะครับ ยืนยันนะครับว่า อีกไม่นานจะมีข่าวดีนะ ก็ ขอให้อดใจรอ รับรองมีปฏิบัติการแน่นอน แล้ววันนั้น พี่น้องประชาชนก็จะได้เห็น นะครับ ครูจอมทรัพย์2ซึ่งเคยเกิดขึ้น ที่จังหวัด มุกดาหารมาแล้วนะครับ ในคดีที่ ครูจอมทรัพย์เนี่ย ได้มาขับรถนะครับ ชนคนตาย ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร นะ แล้วก็ มีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นะครับจนกระทั่งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ ก็มีคำพิพากษาจำคุกมาแล้ว คดีนี้เนี่ยนะครับ เราเองเนี่ย วันนี้ก็ลงมาพื้นที่เนี่ย เพื่อจะไป อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกไม่ได้นะครับว่าจะไปจุดไหน ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันประชุมกันนะครับ เพื่อให้เกิดความรอบคอบ นะ ในการทำงาน เราไม่ได้เพิ่งลงมานะครับเราลงมาแล้วมาหลายครั้งแล้ว นะครับแต่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้ ทำอะไร เทคโนโลยีบางอย่างพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับ นะ ทุกเรื่อง มีคนสร้างสถานการณ์ เพื่อเรียกร้องความสนใจ มีคนหลอกลวงพี่น้องประชาชน นะครับ ในการที่รับสมอ้างต่างๆนะครับ เดี๋ยวความจริงเปิดเผยเนี่ยนะครับมันไม่ต่างอะไรกับคดีครูจอมทรัพย์ที่มีการทำมันเป็นกระบวนการนะ คดีนี้ มีการจัดฉากกันอย่างไรนะครับเพื่อมุ่งหมายอะไร แล้วมูลเหตุจูงใจในการฆ่าน้องชมพู่ นะครับ เช้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวน้องชมพู่ ก็ตรงกับข้อมูลที่เรา ทำเอาไว้นะครับ ถึง4มูลเหตุจูงใจ นะครับค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยบทความที่เขียนยังไงก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเปิดเผยให้คนทั้งประเทศได้หูตาสว่าง นะครับ มีคนได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างมหาศาล ได้อย่างเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ ทำเป็นซีรีส์ มาเกือบปีแล้วนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนที่8เดือนหน้าก็จะเริ่มเดือนที่9ซึ่งเราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการในการ นะครับจับผู้ต้องหาคนสำคัญนะ แล้วก็ เกิดจากการสืบจากขนนะครับ ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เรารู้นะ หลายๆคนรู้นะครับ แต่ เรายังบอกไม่ได้นะเพราะเดี๋ยว เขาจะหาทางป้องกันตัวได้อีกนะครับ ดังนั้นรอนิดเดียว ซีรีส์ตอน2นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมก็จะเขียนให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอ่านนะครับ และจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะ คนทำผิด ยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยนะครับ ทำผิดทิ้งร่องรอยให้เรา จับได้เพียงแต่เราต้องใช้เวลา อย่างยาวนานนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ย นะ ตัวผู้ต้องหาเนี่ย พลาดนะครับพลาดแล้วก็ทำให้ สามารถ จับอะไรต่างๆได้หมดนะครับ นะ มัน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คนร้ายเนี่ยต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าตำรวจจะจับ ยังไงก็ต้องจับได้และคดีเนี้ย ผมยืนยันด้วยเกียรติของผมว่า ไม่ใช่เป็นการจับแพะนะครับ นะไม่ใช่เป็นการจับแพะ ยืนยันว่าจับถูกตัว มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับแล้วก็มีทั้งพยานบุคคล นะมีพยานแวดล้อมทุกอย่าง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะ หลายๆเรื่องเนี่ย เดี๋ยวถึงตอนที่มีการปฏิบัติการเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ แล้วทุกคนก็จะบอกว่า โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ เหมือนที่ ครูจอมทรัพย์เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเหมือนคดีพีช90 ล้าน นะหวย ลวงโลกก็เกิดขึ้นมาแล้ว มีผู้ได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้นในการสร้างสถานการณ์แบบนี้นะครับ คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีผู้ได้ผลประโยชน์คือสื่อหลัก นะครับได้เรตติ้งถล่มทลาย ได้เป็นพิธีกรดีเด่นนะ แล้วก็สร้างสตอรี่ต่างๆมาเป็นเวลากว่า200 วันนะ โดยที่ นะไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคม นะครับ คดีนี้ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ ประมาท คิดว่าตัวเองเป็นเทวดา นะ คิดว่าตัวเองเป็นเทวดา แล้วก็ ทำอะไรไว้คิดว่าไม่มีใครจับได้นะ แล้วก็ใช้คำพูดวาทศิลป์โกหกอย่างแนบเนียนแต่จริงๆแล้ว เป็นจุดอ่อนทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยการสืบของเราเนี่ย เราลงพื้นที่จริง นะ แล้วก็ สืบสวนจริง นะครับ ใช้คน นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย มาแมทชิ่งกัน นะ แล้วก็สามารถเนี่ย ต่อจิ๊กซอว์นะครับ จนได้นะ บางอย่างเนี่ย ถ้าเราบอกว่า เราไม่ทำอย่างนี้ ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงเคยพูดนี่ว่า วันนี้มันคือเทคนิคในการสืบสวนของเราทั้งสิ้น คดีครูจอมทรัพย์ เราก็ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับในการจับพิรุธ นะครับทางทีวี ออกอมรินทร์ช่องหนึ่งออกไทยพีบีเอสช่องหนึ่งเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ได้มีการรวบรวมคลิปทั้งหมดเนี่ย37 คลิปนะครับ ในการ ติดตาม นะครับผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับมาตลอดเวลาหลายเดือนนะ แล้วก็ผนวกกับ พยานบุคคลพยานสิ่งแวดล้อม นะครับรวมทั้งเส้นขนนะ เราเชื่อว่าไม่นานนะครับ จะเป็นคดีที่ปิดได้โดย พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับอดีตนักสืบระดับประเทศแล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ แม้กระทั่ง ทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ นะครับ ยกทีมทั้งหมดไปอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ไม่ได้ใช้ ให้ท้องที่เป็นผู้ทำคดี นะครับเพราะว่าเกรงว่าจะมีข่าวรั่ว แล้วก็เกรงว่า นะครับจะมีความสนิทกับผู้ต้องหา นะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่า ชุดที่ทำการสืบสวนสอบสวนอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ย นะครับ ก็มีข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ประชุมกัน นะ จนกระทั่ง เรามั่นใจแล้วว่า ใครคือผู้ต้องหาใครคือผู้ต้องสงสัย อีกไม่นานนะครับ ขอให้ติดตามไปไม่นานนะครับ เราเชื่อว่าจะมีปฏิบัติการ หลายๆเรื่องเนี่ยที่เราทำ พี่น้องประชาชนคนในประเทศก็เห็นอยู่ว่า ของเราทำจริงจับจริงของจริง นะครับลงพื้นที่จริง ไม่มีนั่งเทียนไม่มีนั่งโม้นะครับ เราก็มาจริงๆนะครับ นะ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชน นะครับติดตามซีรีส์ตอน2แล้วก็ช่วยกันแชร์ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจของชมรมกันทุกคน นะครับขอให้ติดตามคดีน้องชมพู่นะครับ มันต้องมีจุดจบ นะครับ คนที่ทำผิด ต้องรับโทษตามกฎหมาย หนีอะไรก็หนีได้นะครับหนีความจริง ไปไม่ได้หรอกครับนะแล้วก็กฎแห่งกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริง อยู่ที่ เวลาเท่านั้นที่ คุณทำบุญมาด้วย เขาเรียกว่าความเฮงของคุณ ดวงของคุณ จะถึงคาดเมื่อไหร่นะแต่เราเชื่อว่าอีกไม่นานนะ ดวงของคุณจะถึงคาดแล้วเพราะว่า สิ่งที่คุณทำสตอรี่ต่างๆมันเริ่มนะครับ เป็นสตอรี่ที่มีการหลอกลวงประชาชนแล้วนะครับ ดังนั้นขอเวลาอีกไม่นานนะ เราไม่ใช่รัฐบาลแต่เรายืนยันได้เลยว่า คำที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานเนี่ย ไม่นานจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับแฟนเพจชมรมวิทยากรรม ถ้าพรุ่งนี้เรามีอะไรเราก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ทราบนะครับอีกครั้งวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ